เฮ้ย ธุรกิจเหยื่อปลอมกูเป็นไงวะองลี ตอนเนี้ย ตอนแรกกูจะขายตัวละ500ว่ะแต่กูไม่ขายดีกว่าเดี๋ยวเด็กๆมันไม่มีตังค์ซื้อ แต่แค่125 บาทพอแล้ว เดี๋ยวขอไปตรวจคุณภาพ GDP iOS 2024 ว่าการผลิตเหยื่อปลอมมันเป็นยังไง ไปพาไปดูโรงงาน <laughs> ทำโอตลอด24 ชั่วโมง หลันไม่มีวันหยุด เป้าหมาย 420,000 ล้านตัวต้องได้ภายในเดือนนี้ คุณโปเล็กปากหมาครับ ผมขออนุญาตตรวจสอบคุณภาพเหยื่อของผมหน่อย
จัดไปนี่แจ๊ค
ว้าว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 ทำจริงนะครับ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ใครบอกว่าเอ้ยมึงทำกระแสหรือเปล่า ไม่ครับ กูทำกระสังนะครับ ฟันเหลืองทุกตัว นี่คือเอกลักษณ์ของมัน ไอ้น้อง มึงตรวจคุณภาพดิมันเหลืองทุกตัวไหม
มันก็เหลืองนะพี่ขนาดตัวจริงยังเหลืองอะ
อันนี้ก็เป็นโมนแจ็คแบ็คโฮนะครับผมรุ่นของแท้นะครับ กูได้เกิดแน่วันนี้ยังไงกูก็ได้เกิดนะตอนขั้นตอนแรกเราได้โมนมาเสร็จชุบเราจะมาทำไงต่อนี่จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะเดี๋ยวเราจะทำไงน้องบอกแจ็คไป
จุดคิ้วพี่แล้วก็ตา
จุดคิ้วแล้วก็ตานะ แล้วก็ไปนู่นอีกไป เดี๋ยวพี่จะพาดูแจ็คจับตาดูพี่ไว้แจ็คจับตาดูพี่ไว้นะขั้นตอนนี้คือการขั้นตอนการเขียน ฟันกับอะไร
ขอบปาก
กับขอบปาก นะแล้วมันไปเสร็จชึบเราก็จะมานี่เลย ฟันเหลืองที่แจ็คชอบเนี่ยนะขั้นตอนการเขียนฟันเหลืองแล้วก็ฟันขาว
ตาขาว
โอเคนะแจ็คเข้าใจไหมแจ็คได้ยินที่พี่พูดใช่ไหมนี่เป็นขั้นตอนการเขียนไฮไลท์ผมเราอยากได้ผมสีอะไรเราก็ เอาขึ้นมาเลยนะแล้วเราก็ เอามาทาอยากได้สีส้มเห็นไหมมันก็เป็นผมสีส้มแล้วแจ็คเข้าใจพี่ใช่ไหมเข้าใจนะไหนไหมเป็นผมสีส้มแล้วโอเคเลยเนาะ
โอเคครับ
โอเคนะ
อ๋ออันนี้ผมดำถ้าอยากได้ผมส้มก็เอาสีส้มทา
ผมดำ เอาสีส้มทาเอาสีอื่นอีกไหม
อ๋อไม่เป็นไรพี่เอา
ไม่เอานะ
สีเดียวพอละ
โอเคโอเค
ครับทุกใบ เราจะใส่เลเซอร์อย่างนี้ด้วยนะครับ แจ็ค แจ็คเฮอเดี๋ยวมาดูการประกอบโมนตัวเข็มกับไอตัวการ์ตูนเนี่ยเข้ากันจะเป็นยังไงวิธีการไปดู แหย่ปลายเข็มเข้าไปทางนี้นะครับจิ้มขึ้นมาเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ จึ๊กขึ้นมาคู่นี้ปุ๊บดึงลูดมาปุ๊บใช่ไหมครับกลับทางนี้ก่อน ปุ๊บอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดึงนี้ทะลุขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ระวังให้ดีนะครับมันมีความบาดแหลมคมนะครับหลังจากนั้นครับเอานี้ออกครับหมุนกลับมาทางนี้นะครับ โชะ นี่คือเหยื่อปลอมหนึ่งตัวได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้เหยื่อปลอมของแท้นะครับมีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศทุกร้านที่เป็นร้านตกเบ็ดนะครับไปสั่งได้เลยนะครับ วิ่งไปซื้อ